สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะยายนะสิพามา
โอ้ยอียายนั่นเลย
สิ
ลาเหรอวะสิยายนั่น
จิ
ลาพาเบิ่ง
พะ สิตำเสื้อผ้า
ผ้าตัดเสื้อโอ้ยเนาะ ผ้าตัดเสื้อมีมันเสื้อผ้า
เออ
โอ้ย
ยายก็สวัสดีจ้า
เห็นอยู่บ่เบิ่งกันนะ
ยังอยู่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน
เมื่อนี้นะตากล้องมีได้ไปโรงเรียนเด้จ้า
ตากล้องเป็นวัด ตากล้องเป็นวัดเลยให้มา เป็นตากล้องให้ยาย ตั้งดีๆย่ำไปงมของเจ้าของวางซะก่อน มันสิรุดเหตุเตได้ไหม
วันนี้นะตากล้องที่คาดไปโรงเรียน
เอามองต่ำหูเอามองต่ำยายต่ำอย่างเงี้ยอย่าเอาทุกทีบเลยโอ้ย
ตากล้องได้ถ่ายไลฟ์สดนำพร้อมเด้
เห็นมองนี่วะนี่ เอามองนี่มีแม่นว่า มาเอาหน้าคนกระดอได้หรอ
งามบ่ยะยายน่ะเฮ็ด ยายเป็นผู้ใหญ่เก่งเด้เด้ นี่
ผ้าตัดเสื้อเด้อพี่น้อง ผ้าตัดเสื้อผู้ไทย ทอด้วยมือ
สาวบุตรไทย
ทอเองด้วยมือ สาวผู้ไทยได้ใจสมบ่
สาวบุตรไทยมาหอดแล้ว สาวบุตรไทยมาหอดแล้ว จังหวัดที่เราพ่อเอือ
อย่าว่างพิมพ์หรอกห่อเกลือสันดอก เดือนสามออกใหม่ ออกใหม่สามคำบ่
โอ้ย
ได้มาย้ำ
พ่อแม่พี่น้องเฮือนพ่อแม่พี่น้องเงียบบ่จ้าเฮือนละเงียบปะคักนึงด้วยมีเพื่อเว้ามีแต่ละ
สาวผู้ไทย
มีแต่ตากล้องกับอียายนี่
มาปลูกพริกหน้าแล้ว แต่ตากล้องกับยายแล้วว่าเขาไปตลาดนี่แล้วเนาะ บอกไป บอกไปแล้วว่า บอกไปแล้วว่า
ว่าหยัง
คือมีเว้า แก้วกับมีดนิดแก้วก็ได้มีเว้าได้มือนี้ไหนแก้วคือมีเว้าวะ
เนาะมีเว้าฮอดคนเลยเนาะ
เก่าแก้วมันสิน้องน้องไปโรงเรียน
ละเสื้อตากล้องนี่ดิ มีแตะไก่ขันว่ามีผู้เลอเว้าเลย
อุ้ย เสียงรถแก่ดินเพื่อวะ
เป็นตะยานบ่จ้า
แต่กล้องเป็นวัด ไปหาหมอเมื่อวานนี้
เพลงแล้วมันก็เลยเริ่มเศร้าเหียบ
ติดโควิดแล้วบ่แต่กล้อง
<coughs> เสียอายเสิร์ฟพ่อแม่พี่น้องเด้นี่
ไอเซอร์ ติดโควิดนำแต่กล้องนะ มาไอเซอร์นั่นเลยเนาะ
พ่อแม่พี่น้องสิได้ติดน้ำลายเด้ดิ
เวลาเป็นโควิด
ล่าไอเสิร์ฟว่างงานเนี่ย
ลาเป็นโควิดให้ละเรียนมีวิทย์
เมื่ออื่นแม่ลาบอกว่า สิเฮอไปโรงเรียนอีก
ไปละว่าจังน่ากระสอบเนาะอาทิตย์หน้ากระสอบเลย
และสิได้ขึ้นป.3แล้วดีใจเจ๊แล้วโอ้ยดัว เมื่อวานนี่แหละลาเป็นไข้แล้วลากะ มันเยอะนอนมันก็เมื่อยเฮ้ย แต่ว่ามันเริ่มเศร้าแล้ว
ก็เมื่อยเลยวะ
จ้ะ
เมื่อยเป็นแบบเรือ
มันไม่หืดหอบนี่
ว้ายเป็นเหือดหอบพอมันโอ้เป็นหลายโรคใช่ไหม
แล้วมันก็เยอะนอนน้ำพร้อม
เป็นหลายโรคแท้
จ้า
แม่นเปิดเรามาถ่ายกล้องให้ยายเป็นหลายโรคแท้
เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สด
มีได้ไลฟ์ซ้ำเอสเราก็ได้ มื่นจังถ่ายเอสเรา
เอา แล้วเราโรงเรียนมาเพื่ออะไรแต่งไทยเนาะ
ตำผ้าตัดเสื้อ
ยายนี่ตำผ้า
ไทย
ตัดโซ่ก็เป็น แล้วก็เอิ้นสร้างเขาเจ้ามาตัดโซ่ และบัดที่นี้นะยายก็สิได้นุ่งเสื้องามงามคือจากคุณนายนี่โอ้ตาย
<laughs> งามคักคือคุณนายนี่
ยัก
คุณนายว่ามีเงินใช้นี่
ก็มีอยู่ได้ละ300 พันหมื่น
โอ้ยคุณนายไม่มีเงินเดือนนี่บ่
แล้วแม่ล่านะก็ได้เงินมาบักหลายหนึ่ง
ได้มาแต่เลย
ยาย
ว่าไปโลดได้มาแต่เลยเงินน่ะ
เอาก็ได้มาพอ100 พันนี่ล่ะ
นั่นล่ะแม่ไปเอ็ดเผยคือได้เงิน
กะแม่ล่านะก็เลยได้อันเงินมาบักหลาย
นั่นล่ะไปเอ็ดเผือจังได้เงินแม่ไปเอ็ดเผือคือได้เงินแม่ไปเอ็ดผีเหลือทำงานผีเหลือ
กะทำงานขายของอาชีพขายของ
ไปในแม่เหยกะรถเว้าให้เพิ่นฟังเราอะ ขายผีเหลือเอา แม่ไปขายผีเหลือ
ขายขนมนางเล็ด
เอ็ดเป็นบ่เจ้าของนะขนมนางเล็ด
อัน พ่อแม่พี่น้องเคยเบิ่งบอกจ้าพ่อ
คือมีอาร์ตคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ฮะ
ขนมนางเล็ด
นี่เห็นเลยจ้ะ
คือมีถ่ายคลิปเพื่อแหน่ตอนเฮาเอ็ดไหม คือมีถ่ายเพื่อพี่น้องเบิ่งเนี่ยงานเอาขึ้นมาเอ็ดเฮ้ยของเจ้าของเอาไว้สักก่อน เอ็ดของยายให้มันแล้วสักก่อนโอ้ย
งามบ่จ้านี่ เบิ่งหน้ายายละอ่อนเนี่ย
ไม่เบิ่งเอ็ดเผื่อเบิ่งหูพี่แม่มีได้ว่าเฮ้ยมา
เบิ่ง อันนี้งามบ่จ้าเป็นสีน้ำเงินงามบ่
ถ่ายหน้าเจ้าของ สีกลม
เป็นสีผม
สีกรมท่า
สีกรมท่า
นี่เป็นสีผม
เคยเห็นบ่นี่สีกรมท่านี่
โอ้ยหูกะโนะตากล้องตากะบอดหูกะโนะ
งามบ่
ตากะบอดหูกะโนะ
งามบ่นี่
มันอยู่ที่เสือละสีนะ
บักเตอร์ยายกระตั้มเป็นสี บักเตอร์ยายกระตั้มมีเป็นสี
ปากกายายนะเอาไปเล่นเมื่อแต่ว่าไม่เห็น
โอ้ยสิว่าอย่างตัวนี้นะ
มาไป
ฮะ
มาไป ว่าอย่างก็ว่าไปต้นเนาะ เป็นนั่นเลย
พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
ฮ้อนล่ะ ฮ้อนคักเราได้หนิเหือแต่เราได้หนิ
พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น่ะได้กินข้าวกับเผือ
ยายอย่างกินข้าวแรงเนาะยายกับท่านได้มีคือกันให้
แล้วก็ หาบังเธออยู่แม่ยังไม่ได้นี่ไปตลาดแล้วกินข้าวสองรอบเฮ้ย
เจียวมันร้อน
พ่อแม่พี่น้องกันกินข้าวกับ อย่างนี้
ได้อย่าง กินข้าวแรงเนาะวันนี้เนาะ
นั่นแหละ อันเมื่อนี้นะได้กิน
ทำเลยเด้
สองรอบคือ ก็คืออันกับอัน
กินข้าวต้มบ่
ต้มไข่
กินแต่ไข่
แล้วก็ ปลากระป๋องโลซาไปให้ไปหน้า
โอ้
ซื้อปลากระป๋อง
เอา
ปลากระป๋องมันดีมองไหน
เขาจ้างโฆษณาบ่นี่
ว่าต้องดังไฟเปิดฟ้ากินโลด
เขาจ้างโฆษณาอยู่บ่
กระจ้างตัว
จ้างจักบาท
100 บาท
ปลากระป๋องโรซ่าไม่ได้จ้างโฆษณาเนี่ยไปหาโฆษณาให้เขา
เอาไล่เห็นในไล่เห็นก็เจ้าร้องเงินเด็ดปลากระป๋องอ่ะ เด็กค่ะ
เท่าเลยแล้วเลขเลย
เก้า
ไป อีก
ปิดคลิปเด้อ เด้อ เอา
เอา หูแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
หูกะโนะ ตาก็มีเห็นหุ่งน้อยๆ นึงก็ได้
เอาแยกกับบ๊ายบายติล่ะ
บ๊ายบาย สวัสดี
แล้วเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดมาให้จ้า ไลฟ์สดน้องหมาด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กด